สวัสดีครับมาดูไฮไลท์ฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปดูที่สนามบุญญจินดานะครับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พบกับสิงห์เชียงราย ยูไนเต็ด นะครับ ทั้งสองทีมวันนี้ก็จัดชุดใหญ่นะครับลงสนามเจอกันนะครับ แบงคอกได้เขี่ยก่อนนะฮะ แบงคอกนี่ก็เป็นทีมที่ ยังโหยหาความสำเร็จนะครับทำทีมมานี่ ยังไม่ได้ถ้วยเลยนะครับส่วนสิงห์เชียงรายนี่ช่วงหลังถือว่าเป็นสิงห์บอลถ้วยนะครับ ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วสองสมัยด้วยนะครับปีที่แล้วได้แชมป์ไทยลีก เริ่มมาสามนาทีฮะจังหวะนี้บลินเนอร์ไปฟาวนะครับเสียฟรีคิกให้กับ แบงคอกนะครับ โอ้โหแล้วนี่ครับตัวอันตรายเลยครับเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสนะครับรอบที่แล้วก็ยิงให้ทีมเข้ารอบมาได้ด้วย จังหวะนี้วิ่งเข้ามายิงลูกนี้ตรงตัวนะครับ ก็เข้าซองผู้รักษาประตูนะครับสลานนท์อนุอินนะครับ ยิงบอลตกพื้นนะครับ แต่ว่าไม่หนีผู้รักษาประตูเท่าไหร่นะฮะ เชียงรายขึ้นมาบ้างนะครับจังหวะนี้บิวหม่งไม่ถึงแต่ว่า ชัยวัฒน์บูราเองก็ยิงลูกนี้ไม่เต็มเท้านะครับ ยังลุยต่อนะครับคู่นี้ ศิวกรปาดมาให้กับวสันต์โฮมแสนนะครับ ศิวกรเข้าซ้ายคืนมาวสันต์ วสันต์ฝากบอลมาเล่นกันสามคนนะครับศิวกร โชจีฮุน มิดฟิลด์เกาหลีครับโยนมาเสาไกลบิวหม่งตั้งมาแล้วก็เป็น ชัยวัฒน์บูราณนะครับชาร์จเข้าไปนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ถือว่าประสานงานยอดเยี่ยมมากครับ สวยตั้งแต่จังหวะเปิดของเนี่ยครับโชจีฮุนมาที่เสาไกลบิวหม่งตั้งให้กับชัยวัฒน์ครับจังหวะนี้กองหลังแบงคอก ขาใต้หมดเลยนะครับ ดูอีกทีฮะ เข้าทำกันสวยงามนะครับ โชจีฮุนนี่เป็นกองกลางที่เปิดบอล ยาวดีมากเลยนะครับ ก็กวางซงมหาภัยครับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ ช่วงทดเวลาครึ่งแรกเชียงรายมีลุ้นอีกนะครับ จังหวะนี้ครอสมามันโด่งไปครับ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ ก็เป็น สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ก็ สูสีนะฮะ มาดูครึ่งหลังต่อนะครับ ทรูแบงคอกก็ครึ่งหลังนี่ต้อง พยายามเปิดเกมรุกสู้นะครับ จังหวะนี้เปิดเข้ามาโดยวันเดอร์หลุยแต่ว่าธนศักดิ์ศรีใสฮะมงไม่ได้ก่อนนะครับลูกนี้ถ้าไม่มงนี่น่าจะเสร็จนะครับ บุกต่อฮะวันเดอร์หลุย กระชากเข้าเขตโทษผ่านวสันต์มาได้นะครับแล้วก็จะปาดมุมแคบ ติดสลานนท์นะฮะ ครึ่งหลังบุกหนักครับแบงคอก ยังลุยต่อครับ ลูกนี้ปกปกเกล้าอนันต์นะครับ ออกไปทางขวา แล้ววันเดอร์เปิดมาลูกนี้โหม่งเต็มๆครับมิก้าชูนวลศรีครับ กองหลัง ลูกครึ่งไทยเวลส์นะครับ โหม่งเต็มๆนะโค้ชแบนก็ สัดใจครับ แหมเฉียวไปเฉียวมา จะได้ถ้วยอยู่หลายปีนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็พลาดไปหมดนะครับปีนี้ก็หมายมั่นปั้นมือครับจะรับ อาจจะลบฝันร้ายให้ได้นะครับ นี่ครับลูกนี้โหม่งโอ้โหกดลงพื้นเต็มๆอะ วันเดอร์เปิดมาเหมาะเจาะมากครับมิก้าก็เทขึ้นโหม่ง ลูกนี้ลงพื้นเข้าไปสวยงามนะฮะวสันต์พรหมแสงในโหม่งไม่ถึง โอ้ยจังหวะนี้เสียบครับ ธนศักดิ์ศรีใสดับใบเหลืองไปนะครับ หยุดเฮเบอร์ตี้ไม่อยู่นะครับ คนยิงก็แน่นอนครับเฮเบอร์ตี้ตั้งท่าแล้วนะฮะ คนนี้ได้ยิงฟรีคิกเมื่อไหร่อันตรายเมื่อนั้นครับ เฮเบอร์ตี้วิ่งมายิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห แม่พลาดโอกาสได้ประตูแซงขึ้นนำนะครับแล้วเฮเบอร์ตี้ตักมาอีกทีหนึ่งลูกนี้หม่งทิ้งออกไปได้แถวสองครับยิงสวนเลยครับปกเก้า ไม่เข้ากรอบนะฮะ ปกเก้านี่ก็เป็นคนที่ยิงไกลดีนะครับดูอีกทีครับฟรีคิกของเฮเบอร์ตี้โอ้โห ไอ้ลูกนี้กำแพงนี่ ตรงที่ยิงไปไม่ได้โดดนะครับ บอลก็ฮุบเกือบเข้านะฮะ เตะมุมวันเดอร์หลุยโยนมาสลานนท์ชกไม่ดีแต่จังหวะมงซ้ำก็ไปตรงตัวนะครับพีรพัฒน์โนชยา แบงคอกครึ่งหลังนี่ปูพรมบุกเลยนะครับ เชียงรายนี่แทบไม่มีโอกาสเลย โจจีฮุนครับวางมา วสันต์ครับ ลากตัดเข้าในฝากคืนมาโชจีฮุน โชออกขวาครับ จอนาต้านะครับ แล้วก็โชจีฮุนมองแล้วให้กับบิวโอ้โหมงลูกนี้เฉียบขาดครับ พุ่งมงตอร์ปิโดเข้าไปเลยนะครับบิลโรซิมาครับ เชียงรายก็ขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง ครับในช่วงท้ายเกม รูปเกมครึ่งหลังแบงคอกนี่ดูจะเหนือกว่าแต่ว่าแหมสิงห์เชียงรายอาศัยจังหวะของคนนี้นะครับบิล โอ้อันตรายเสมอครับนี่อายุสามสิบหกแล้วนะฮะบิลโรซิมาเนี่ย แต่ว่าโหการทำประตูเขายังไว้ใจได้ครับ เพื่อนๆก็มาดีใจกันสองกลุ่มนะฮะไปดีใจกับบิวแล้วก็มาดีใจกับ โชจีฮุนด้วยนะครับคนเปิดนะฮะถือว่ามีส่วนกับทั้งสองประตูเลยนะครับโชจีฮุนดูครับ มิดฟิลด์เกาหลีฮะวางให้กับบิวลูกนี้โหกองหลังของแบงคอกเองก็คงไม่คิดครับว่า จะเปิดมาแบบนี้ครับแล้วบิวได้พุ่งหม่งลูกนี้ ผ่านมือไมเคิลฟาลเคสการ์ดเข้าไปเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับคาดไม่ถึงครับลูกนี้ ก็กลายเป็นสิงห์เชียงรายครับขึ้นนำอีกครั้ง สองหนึ่ง นะครับ นี่ครับสิงห์บอลถ้วยจริงๆครับ กวางซงมหาภัยฮะโอ้เอเมอร์สันก็ได้เฮเลยครับ ช่วงที่เหลือก็แบงคอกก็ต้องเร่งนะครับ วันเดอร์เปิดลูกนี้โด่งไป ทางขวาอานนท์นะครับอมรศักดิ์ คืนมาเฮเบตตี้ซ้ายแล้วยังไง ไหลมาแถวสองลูกนี้แปดฉลับแล้วก็ไปเข้ามือครับ ลูกยิงของทศวรรษลิบนเสถียรนะครับยิงไปแล้วก็ ไปโดนเพื่อนร่วมทีมนะครับบอลฉลับ ยังดีที่ว่าตรงตัวสลานนท์ดูอีกทีครับ ลูกนี้แปรโหเพื่อนหลบไม่ทันนะฮะ โอ้โค้ชแบนน่าเครียดเลยครับ แบงคอกบุกมาจังหวะนี้ก็โดนตัดได้แล้วก็หมดเวลานะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะทรูแบงคอกไปได้ครับสองต่อหนึ่งนะครับเข้ารอบชิงไปได้สำเร็จนะฮะสำหรับกวางซงมหาภัยนะครับ มาดูอีกคู่ครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างชลบุรี เอฟ ซี เจอกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ก็ชลบุรีวันนี้ไม่มีเรนาโตเคลิชนะครับเพราะว่าติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับ ส่วนบุรีรัมย์วันนี้ มีดิเกาลงสนามด้วยนะครับกองหลัง บราซิลนะครับ ที่ดึงตัวมาแล้วก็โอ้โหเจ็บยาวเลยนะครับ ก็คู่นี้แน่นอนครับ ตามหน้าเสือบุรีรัมย์ เป็นต่อแน่นอนนะครับ จากทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็อันดับตารางนะครับ แต่ว่าบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ บุรีรัมย์บุกก่อนนะครับจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายสุภชัยใจเด็ด คืนหลังมาครับศศลักษณ์ไหประโคนโยลูกนี้น้ำหนักไม่ดีครับเข้ามือ ชนินแซ่เอียนะครับ ชนินก็วันนี้ได้รับโอกาสเฝ้าเสาต่อนะฮะ ฟรีคิกบ้างครับโอ้โหลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวครับ ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับ ปีกดาวรุ่งของฉลามชนนะฮะ นี่ครับอายุนี่ยังไม่ยี่สิบเลยนะครับชานรงค์แต่ว่าปีนี้ขึ้นมาเป็นตัวหลักของ ชลบุรีแล้วนะครับ แล้วชลบุรีโอ้โหชิงจังหวะเดียวกันสวยนะฮะบอลมาที่เอลิอันโดร ออกซ้ายครับชานรงค์รอเพื่อนนิดนึงฮะมีวิ่งเติมไปสี่คนไหลมาขวาสุดเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับยิงลูกนี้เข้าไป บอลผ่าน ศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปตรงตะข่ายนะครับโอ้โหก็ชลบุรีนำหนึ่งศูนย์ครับจากเจ้ายิมนะฮะ โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าชานรงค์ หลอกจ่ายสนิทเลยนะครับ เนี่ยครับได้บอลทางซ้ายแล้วคือเพื่อนวิ่งพุ่งมาสี่คนเนี่ยกองหลังบุรีรัมย์ไประวังตัวที่จะพุ่งขึ้นหน้าครับแต่ว่า ชานรงค์เลือกจ่ายย้อนมาทางขวานะครับให้กับวรชิตจับหนึ่งทีแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปครับโอ้โห ชลบุรีก็พลิก นำหนึ่งศูนย์นะครับ ลอดขาศิวรักษ์เข้าไปเลยครับ โค้ชเตี้ยกับพิภพอ่อนโมฮะตอนนี้เป็นผู้ช่วยของชลบุรีก็ได้เฮแล้วครับ เจ้ายิมนี่เป็นช่วงหลังรอบที่แล้วก็เล่นดีนะครับคือเป็นนักเตะที่เทคนิค มีดีมีของนะครับแต่ว่า บางทีเอาเอาออกมาใช้ได้ไม่ทุกนัดนะฮะถ้าใช้ได้ทุกนัดนี่เขา เทพกว่านี้แน่นอนนะครับ บุรีรัมย์ขึ้นมาบ้างครับซามูเอลโรซาเจอลุมสองครับอ้าวแต่ไปไปเอามาได้ครับซามูเอลโรซายิงลูกนี้ ติดบล็อกนะครับ บอลไปถึงชนินนะฮะ ลุยต่อครับบุรีรัมย์รัตนากรใหม่คามิครับโยนลูกนี้บอลมาถึงสุภโชคสารชาติแตะลงแล้วก็ปั่นลูกนี้เข้าไปครับ บุรีรัมย์ตีเสมออย่างรวดเร็วนะครับโดนนำเพียงไม่กี่นาทีเองนะฮะ เจ้าเช็คครับยิงเข้าไปโอ้ลูกนี้มีกองหลังชลบุรีขวางอยู่สองคนเดี๋ยวเอาเจ้าเช็คไม่อยู่นะครับ ดูภาพช้าอีกทีครับรัตนากร วางให้กับสุภโชคจับแล้วแตะหลบแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนินเองก็เซฟไม่ได้ครับ คุมห่างไปนิดนึงครับกองหลังชลบุรีลูกนี้ เสียง่ายไปหน่อยครับสุภโชคมาคนเดียวเอง นี่ครับก็เป็นประตูตีเสมอให้กับทีมปราสาทสายฟ้าครับตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่งนี่ฮะมีเหมือนกันครับอเล็กซานเดร์กาม่ากับคุณเนวินชิดชอบนะครับมาแท็กมือกันหน่อย เกมสนุกนะครับมีสกอร์แล้วทั้งคู่ บุรีรัมย์หลังจากตีเสมอก็ได้บุกต่อครับรัตนากรใหม่คามิโยนเตะมุมมาดีเกาหม่งไม่โดนแล้วก็พันษายิงลูกนี้เบาไปครับ โดนสกัดออกมาจากเส้นสสลักเก็บได้นะครับ จ่ายขึ้นหน้ามาอ้าวโหชลบุรีช่วยกันดีแล้ววรชิตแตะแล้วบังแล้วจ่ายขึ้นหน้าครับสวยมากลูกนี้อู้ยโดน กวาดโดยพันษาครับเสียฟาวไป โชคดีนะลูกนี้ไม่โดนใบเหลือง ชลบุรีมาบ้างนะครับ เร็วปี๊ดเลยครับชานรงค์ หลอกจ่ายมาวรชิต จ่ายเข้าในติดดีเกานะครับ สกัดออกไปได้ครับ ดูอีกทีฮะ วันนี้ชลบุรีวางแผนเล่นเกมลุกเร็วเลยนะครับต่อบอลกันแบบใช้จังหวะน้อยดีเกาต้อง เทรนเพื่อนหน่อยฮะต้องบ่นเพื่อนหน่อยครับแหมจังหวะนี้ยืน ผิดไปนิดนึงนะฮะ บุรีรัมย์มาบ้างครับช่วงทดเวลาเปิดลูกนี้ลึกไปครับนฤบดินทร์นะฮะเข้ามือชนิน ชลบุรีก็ถือว่าครึ่งแรกทำได้ดีนะครับ จบครึ่งแรกก็เสมอกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ถือว่าสนุกครับครึ่งแรก มาดูครึ่งหลังต่อนะครับ ชลบุรีนี่ครึ่งแรกเขาสู้ได้ครับครึ่งหลังก็ไม่กลัวแน่นอนนะฮะ ส่วนบุรีรัมย์เองก็ พยายามประตูขึ้นนำนะครับรัตนากรเปิดลูกนี้เบาไปหน่อยแต่ว่าบอลยังเด้งมาถึงสุภชัยตอกส้นลูกนี้ก็ ไม่ได้ครับโดนตัดได้เอาแล้วฉัตรมงคลจะไปเลี้ยงลูกนี้โดนยิงสุดเลยครับ บอลก็ข้ามคานออกไปครับ ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่ ชลบุรีก็ได้ฟรีคิกบ้างครับกฤษดากาแมนตักมาโอ้โหลูกนี้หลอกจ่ายเลยครับให้กับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับแบ็กซ้ายเติมมายิงแต่ว่าบอลเข้าหน้าต่างครับ นี่ครับไม่เปิดเข้าในครับเลือกเปิดออกด้านข้างแม่แต่ว่า ฉัตรมงคลเองก็ สอดมาแปรลูกนี้ก็ได้เสียวแล้วครับ บุรีรัมย์มาบ้างนะครับ โชคโยกหลอกมาแบรนดอนโอนิล ตักลูกนี้ไม่แม่นแล้วครับ ชลบุรีได้สวน โอ้ชาญณรงค์วันนี้ความเร็วของเขานี่ ปั่นป่วนแนวรับบุรีรัมย์ได้ดีครับแล้วจ่ายขึ้นหน้ามา ฉัตรมงคล ให้กับเอลิอันโดโหโดนเสียบโดยดีเกา แบบนี้ไม่รอดแล้วครับ ใบเหลืองแน่นอน ดีเกานี่ ในไทยลีกไม่ได้เล่นเลยสักนัดนะครับเพราะว่าย้ายมาเล่นบอลถ้วยแล้วก็เจ็บนะครับ เหมือนซื้อมาเล่นบอลถ้วยอย่างเดียวนะครับ <laughs> สำหรับดีเกานะฮะ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้กฤษณากาแมนปั่นอ้าวแล้วรับหลุดซองโอ้โหโดนซ้ำเลยครับโดยจูเนียร์เอลสตอร์ ศิวรักษ์เทศสูงเนินพลาดครับลูกนี้ โอ้โหแล้วนี่ครับท่าดีใจแม่บอกให้จุ๊บปากไปเลยครับ ชลบุรีนำสองหนึ่งนะครับ โอ้โหดูนักเตะชลบุรีมีแต่เด็กดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะฮะ สู้ด้วยความสดล้วนๆครับ นี่โค้ชเตี้ยบอก ใช้สมองหน่อยใช้สมองครับ ดูครับกฤษดากาแมนนี่เจ้าพ่อฟรีคิกอยู่แล้วครับยิงแล้วโอ้โหศิวรักษ์เทศสูงเนิน ปกติเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ค่อยพลาดนะครับโอ้โหแต่ว่าลูกนี้พลาดเสียหายเลยฮะ โดนจูเนียร์เอลสตอร์ตามซ้ำเข้าไปครับกองหลัง ลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนนะครับ แต่ว่าเข้าไปเล่นบอลที่อังกฤษนะฮะจูเนียร์เอลสตอร์ สองหนึ่งครับ ชลบุรีนำแบบพลิกความคาดหมายอีกแล้วนะฮะแต่ถ้าดูเกมต้องบอกว่าชลบุรีสู้ได้สนุกนะครับ อ่ะลูกนี้มาบ้างครับไมคอนลงมาแล้วนะครับครึ่งหลังแล้วก็อนุรบดินทร์ยิงลูกนี้บอลเหินข้ามคานครับ กดไม่ลงครับเจ้าต้นนะฮะ ปีนี้ได้เป็นกัปตันทีมของบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับ ลูกนี้น่าเสียดายครับ บอลไม่ตรงกรอบ ชลบุรีก็ตอบโต้บ้างครับลูกนี้เอลิอันโดร ลากตัดเข้าในมีช่องแล้วยิงด้วยขวาหูย ฝัง สามหนึ่ง ไม่ได้ครับบอลชนเสา แม่เกือบไปครับลูกนี้ไม่มีธงด้วยนะครับเอเลียนโดกอนซาก้า เจอกับพรรษาแล้วโยกเข้าขวาเลยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหมัน เหลี่ยมในไม่พอนะครับเด้งออกมา ไม่ได้ครับถ้า สามหนึ่ง นี่ น่าจะค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ วันนี้บุรีรัมย์ได้หม่งก็ไม่เข้านะฮะ ดิเกานี่จะเป็นเกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับ ช่วงทดเวลาก็บุรีรัมย์บอมใส่ โดนโขกสกัดโดยจูเนียร์เอลสตอร์นะครับ เอลจูเนียร์อีกหนึ่งทีดิเกาหม่งหนุน ลูกนี้มาก็ไม่มีอะไรเข้ามือชนินนะฮะ ทดเวลาเจ็ดนาทีเลยนะครับแล้วสุดท้ายหมดเวลานะครับชลบุรี เอฟ ซี เฉือนชนะบุรีรัมย์ไป สองหนึ่ง เข้าชิงกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับโดยเกมนัดชิงจะเล่นกันวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะครับที่สนามแห่งนี้นะฮะธรรมศาสตร์รังสิต